เคยไหมครับ เวลาเราตั้งใจจะไปซื้อแค่ของใช้จำเป็น แต่สุดท้ายได้ของติดไม้ติดมือกลับมาเต็มไปหมดเนี่ยโอ้โห แบบว่าอันนี้ก็โดน อันนี้ก็ใช่ มันน่าช็อปไปหมดเลยครับ แต่หยุดก่อนครับ อย่าเพิ่งหน้ามืดตามัวซื้อไปหมดทุกอย่างครับ เพราะว่าของทุกชิ้นที่เราซื้อไม่ได้จ่ายแค่เงิน แต่เรากำลังปล่อยคาร์บอนโดยที่เราไม่รู้ตัว วันนี้มาช็อปอะไรกันบ้าง
Gift shop พวกแบบ accessory ต่างๆ
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอาง
เครื่องสำอางเมื่อกี้ไปหมุนกระชับปองมาด้วยค่ะ
อ๋อเหรอคะ
พวกหนังสือค่ะ
หนังสือ
hand cream ของจิปาถะ
เสื้อผ้าค่ะ
เสื้อผ้า รู้จักคำว่า carbon footprint ไหม
รอยเท้าคาร์บอนเลยนะ
รอยเท้าคาร์บอน
น่าจะเกี่ยวกับควันที่แบบทำให้อากาศเป็นมลพิษหรือเปล่าคะ
พวกคาร์บอนไดออกไซด์อะไรเงี้ย เกี่ยวกับโลกร้อนไหม
เกี่ยวโลกร้อนใช่ไหมฮะ
เกี่ยวกับก๊าซเรือนกระจกอะไรพวกนี้หรือเปล่า
เพียงแค่เราช็อปเสื้อหนึ่งตัวก็ปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์มากกว่าขับรถ1วัน ไม่ใช่แค่เสื้อผ้านะครับ ของใช้อุปกรณ์ไอทีอาหารบรรจุภัณฑ์ที่ทำจากพลาสติก ทุกอย่างมี carbon footprint หรือปริมาณก๊าซเรือนกระจกที่ถูกปล่อยออกมาจากกิจกรรมต่างๆ ที่เราทำแล้วเราก็ทิ้งมันไว้โดยที่เราไม่รู้ตัวครับ ยิ่งช็อปหนักก็ยิ่งเพิ่มการผลิต ยิ่งเพิ่มการขนส่ง สุดท้ายก็กลายเป็นขยะ ซึ่งขยะจากการบริโภคก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้โลกร้อนครับ คิดว่าการช้อปปิ้งของเราเนี่ยทำให้โลกร้อนไหม
อาจจะส่วนหนึ่งครับ
อาจจะส่วนหนึ่งนะ
ก็มีส่วนนะคะ ถ้าเป็นแบบใส่ถุงพลาสติกแบบเครื่องสำอางแต่ละชิ้นอะไรอย่างเงี้ย
ซื้อของตามร้านบางร้านเขาแบบให้ถุงพลาสติกมา
ถุงหรือว่าพวกพลาสติกที่เราใช้กันเนี่ย อันเนี้ยก็คือทำให้โลกร้อนอยู่แล้ว
มันเป็นเรื่องของ supply demand ถ้าเกิดว่าเรามีความต้องการเยอะเขาก็จึงผลิตเยอะแล้วคราวนี้กระบวนการผลิตอะมันก็จะก่อคาร์บอนแล้วมันก็ทำให้โลกร้อน
เราจะช็อปยังไงให้ช่วยลดโลกร้อน
เวลาหนูซื้อหนูก็จะเอาแบบถุงผ้าหรือถุงอะไรไปให้เขาใส่แทน
ใช้แบรนด์ที่รักโลกค่ะ
พยายามแบบรีไซเคิลของนั่นดีกว่าครับ
ชอบพกกระเป๋าใหญ่ๆ ไว้ใส่ของแทน
จะรณรงค์ถุงผ้ามากขึ้น
รณรงค์บอกเพื่อน
ซื้อเท่าที่จำเป็นแล้วก็ใช้เท่าที่เราจำเป็นดีกว่าอะไร
คิดก่อนซื้อหรือว่าใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันแบบว่าปลอดภัยต่อสิ่งแวดล้อมอะไรเงี้ย
ไม่รับถุงพลาสติก
ไม่รับถุงพลาสติก โอ้โห เสื้อร้านนู้นก็สวย รองเท้าร้านนั้นก็โดน มันน่าช็อปไปหมดเลยครับ แต่ถ้าหยุดช็อปไม่ได้ เราก็ควรช็อปแบบฉลาดและมีสติ เคล็ดลับง่ายๆก็คือ คิดก่อนคลิก ถามตัวเองก่อนซื้อจำเป็นไหม มีอยู่แล้วหรือเปล่า ใช้ได้นานไหม พกของใช้ส่วนตัว อย่างพกถุงผ้า แก้วน้ำ ขวดน้ำ แค่เราใช้ขวดน้ำแทนขวดพลาสติกวันละ 1 ขวด ก็ลดขยะได้มากกว่า 30 ชิ้นต่อเดือนเลยนะครับ สนับสนุนสินค้าที่ยั่งยืน เลือกสินค้าผลิตในประเทศ ลดคาร์บอนจากการขนส่ง มองหาสัญลักษณ์ผลิตภัณฑ์ที่ปล่อยคาร์บอนต่ำหรือแบรนด์รักโลก ซื้อเสื้อผ้าแบบ slow fashion ช่วยลดคาร์บอน ลดขยะ เสื้อผ้าแบบ fast fashion เทรนด์เสื้อผ้าที่เปลี่ยนแปลงไว และส่วนใหญ่ใช้ผ้าใยสังเคราะห์จากเชื้อเพลิงฟอสซิลที่ทำให้เกิดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สูง ซ่อมได้ใช้ต่อ อย่าเพิ่งทิ้ง เสื้อผ้ารองเท้าอุปกรณ์ไฟฟ้า สามารถซ่อมได้ใช้ได้อีกยาว แชร์ใช้ก็ได้นะ หนังสือเสื้อผ้าของใช้ที่ไม่ได้ใช้บ่อย ยืมเพื่อน แชร์กับพี่น้องชิวๆได้เลย ถ้าเราอยากรู้ว่าชีวิตของเราปล่อยคาร์บอนไปมากขนาดไหน ลองเข้าไปที่นี่ดูครับ carbonfootprint.com หรือ search คำว่าคำนวณ carbon footprint หรือ Net Zero Man ครับ แล้วลองกรอกข้อมูลเข้าไปดูนะครับ ถ้าเราได้เห็นตัวเลขมันอาจจะทำให้เรามีสติในการช้อปปิ้งเพิ่มขึ้นก็ได้ครับ การช็อปมันไม่ใช่เรื่องผิดนะครับ แต่ถ้าเราหยุดคิดแค่ไม่กี่วิก่อนซื้อช็อปแบบมีสติช็อปแบบรักโลก แค่นี้ก็ช่วยลดคาร์บอนได้มากกว่าที่คุณคิดแล้วครับ